สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ทวิชั่นครับขอนำท่านผู้ชมนะครับมาที่จังหวัดมหาสารคามนะครับมาที่สนามกีฬากลางนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับเพื่อชมการแข่งขันฟุตบอลเมืองไทยลีกนะครับ หรือที2นะครับวันนี้เราชมคู่สนุกเลยครับเพราะว่าเป็นทีมที่อยู่หัวตารางเลยครับวันนี้มหาสารคาม SBT FC นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอยุธยายูไนเต็ดครับสินเต่าเริ่มเกมครับวันนี้ทีมอันดับ4นะครับเจ้าบ้านครับมหาสารคาม SBT FC ครับจะเปิดไหลมาครับข้อคืนครั้งสวยมากจังหวะนี้แตะแล้วต้องยิงเลยครับแล้ว ยังเซฟโอ้โหนี่เซฟแรกของจิรันพงษ์เลยครับเอาครับณัฐวุฒิออกบอลมาเลยครับเข้ามาลูกนี้กระชากเข้าขวาแล้วลูกนี้เปิดเข้ามาณัฐวุฒิจับบอลลูกนี้แล้วยิงกลับโอ้โหไม่ได้ครับ เสียดายจริงๆครับลูกนี้
เองก็ จังหวะนี้เกือบเสียประตูครับดูจังหวะเปิดมาบอลติดเซฟแล้วจังหวะตวัด
กริดพรมลูกนี้ซัดโอ้โหเกือบครับนี่นะครับที่บอกอันตรายจริงๆครับถ้าเกิดว่าอังเดรลุยเลเต้ อังเดรลุยเลเต้ให้มาคราวนี้เอาหลุดเข้ามามีโอกาสได้ซัดเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับโอ้โห นี่นะครับพลาดนิดเดียวโดนอยุธยาจัดการเลยครับ
บอลของอาเดลุยครับยัดเข้ามาแล้วหมูเหมือนจิ้มสกิดต่อแล้วเกมรับตรงนี้มีช่องเลยครับ ช่องว่างระหว่างกันกิจพึ่งกับทางด้านของเอฟซันนะครับหลุดไปตรงนี้แล้วยิงด้วยซ้าย
อาซัมซาวปั่นมาอีกทีถึงลิงลุยเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหดูครับ
โยกย้อยไปเสาไกลแล้วพุ่งโหม่งมาที่เสาไกลครับเอฟซัน
ระยะก็ใกล้กว่าลูกกับฟรีคิกลูกแรกครับครับซัดเข้ามาโอ้โหเกือบครับโอ้โหกฤษพรหมนี่ ครับเปิดเข้ามาสวยมากตรงนี้ กระดกมาสวยครับตรงนี้ให้นารากรไปเลยครับตรงนี้นารากรกระชากขึ้นมาแล้วเข้าซ้ายด้วยแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับ2-0ครับโอ้โหนี่แหละครับความเร็วของนารากรครับ
ประตูที่5ของเจ้าตัวในซีซั่นนี้ครับดูความเร็วครับ เลี้ยงจี้เข้ามาแล้วตัดเข้าในตรงนี้โอ้โหเกมรับ ที่มหาสารคามอยู่กันตรงนั้น3คนนี่เอาไม่อยู่เลยครับเจอความเร็วของนารากรแล้วก็ดีดเข้าไปเลยครับ
เอาละครับเก็บได้แล้วจะยิง เอาโอ้โหลูกนี้แม่ ยังดีครับที่โพดลยังเร็วนะครับ
ดูครับ พิงชิงเหลี่ยมยอบอลได้แล้วเปิดมามันเข้ากรอบอะครับ
จ่ายมาเพื่อนไม่พร้อมจะเล่นครับกลายเป็นเสียบอลเขิดเข้ามาซัดเองหรือเปล่าเรียบร้อยโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โหลูกยิงของทางณัฐพลในวันนี้ ของบอลได้มากกว่าเก็บบอลได้มากกว่าแต่ว่าโอกาสไม่มีลองซัดไกลลูกนี้เรียบร้อยครับหานะครับ ตีไข่แตกได้สำเร็จครับจาเดลประตูแรกของเขานะครับ
ดูจังหวะที่แอสเซาพลิก บอลไหลมาก้มหน้ากดโอ้โหระยะไกลมากๆนะครับ
โอ้โห
คือประตูอย่างภูวดลก็คงไม่คิดว่าจาเดียวจะยิงระยะนี้เลยครับ ร่วม
มหาสารคามจะเอาประตูตีเสมอให้ได้ครับตอนนี้ลองซัดไกลมาลูกไม่ตรงกรอบครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้านะครับอาจจะมีจังหวะที่จาเดกำลังจะง้างยิงเนี่ยนะครับมีฟาวไหมยิงไม่ได้ครับต้องออกมาทางริมเส้น เปิดมาติดบล็อก เคลียร์บอลทิ้งออกไปก่อนแล้วเสียงเป่านกหวีดหมดเวลาครับที่ สนามกีฬากลางมหาสารคามครับวันนี้แพ้คารังเลยครับให้กับอยุธยายูไนเต็ดไป1-2ครับ